สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป นะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ ยังไงอย่าลืมกดคนละไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมร้อนมากครับผม วันนี้ที่ชัยภูมิร้อนมาก นะครับผม มีกล้วยไม้ทนแดดอีกหนึ่งชนิดเป็นไม้พม่านะครับผมไม้พม่าเขาจะดอกเข้มหน่อยนะครับผมและดอกใหญ่กว่าไม้บ้านเรานะฮะ อันนี้มันเข็มม่วงครับผมเข็มม่วงเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายากนะ เข็มม่วง เข็มแสกกับเข็มเหลืองนี่หายาก เข็มม่วงจะหายากมากกว่าเพื่อน ยิ่งเป็นไม้พม่านะครับผมมีติดขอนมานะครับผม อันนี้ขอนที่หนึ่ง นะครับ มีสองต้นเห็นไหมครับกำลังแทงช่อดอกเต็มเลย อันนี้ขอนที่หนึ่งมีสองต้นนะ ขอนที่หนึ่งมีสองต้นนะ ขอนที่สอง ก็มีสองต้นแต่ต้นใหญ่กว่าขอนที่หนึ่งนะครับผมกำลังออกดอกเห็นไหมฮะ ดอกมีฝ่อบ้างนะครับผมเพราะเขามาไม้ตั้งท้องมา แต่ติดขอนมาแบบนี้เลย เอาไปแขวนได้เลยหรือมัดติดต้นไม้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะครับ อันนี้ขอนที่สองนะครับผมกำลังออกดอกทั้งสองขอนเลยสวยเลย แล้วก็มีมาเป็นต้นนะครับผม เป็นต้น หนึ่งต้นกำลังออกดอกเหมือนกัน สองสามต้นเล็ก สี่ต้นใหญ่ ห้ากำลังออกดอกนะครับผมหกต้น เจ็ดต้น มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับผมอันนี้เจ็ดต้น เซตนี้ทั้งกองนี้เลยนะครับผมถ่ายมาฝั่งนี้เขาจะได้เห็น เซตนี้ทั้งกองเลย ผมขายแค่1,200 บาทรวมส่งนะครับผมอันนี้ในราคารวมส่งด้วยนะ1,200 บาท มีเก็บปลายทางนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะที่เบอร์ 0959418988 เอื้องเข็มม่วงมีติดขอน 2 ขอน อันนี้ขอนที่ 1กำลังออกช่อดอกแบบนี้ขอนที่2นะครับผมไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะฮะแล้วก็7ต้นเล็กแบบนี้ก็ไม่เล็กมีเล็กใหญ่ปนกันไปนะครับผมเอาไปมัดติดต้นไม้รวมเป็นกอแบบนี้ได้เลยเนี่ยครับ และปีหน้าก็คือแบบสวยเลยเนี่ยมาดูรากเลยคือเขาตัดไม้มาจากไม้ป่าแบบนี้เลยนะครับเป็นกอแบบนี้เลยคือสมบูรณ์เลยครับผมเอาไปแค่พรมน้ำแป๊บนึงเขาก็ฟื้นแล้วครับเพราะว่าเขาติดไม้มารากเขาไม่ถูกดึงออกมานะแต่อันนี้ก็เอาไปใส่ เนี่ยมัดตรงนี้รวมๆกันไปได้สวยเลย นะครับผมเซตนี้แค่ 1,200 บาทรวมส่งนะคะใครสนใจ add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมจัดส่งนะครับผมบริษัทแฟกนะครับผมปลายทางนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยมีเซตเดียวนะฮะราคานี้รวมส่งนะ1,200เซตนี้คือคุ้มมากนะครับผมไม้ติดขอนนะ1,200 บาทส่งฟรีโทรมาหาเราได้เลยครับที่เบอร์ 0959418988 สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ